อะไรมึงไอ้โล้น โอ้โหเป็นไง <coughs> โล้นรถยูตกเหรอ กอแสหมูอ่ะ กอแสชอรี่เหรอ ฮะแกกระแสชอรี่ เฮียงเหรอ โล้น เป็นไงคอนเทนต์ตกเหรอ ไม่ยอดวิวเหรอ เดินทางไปเดินทางไปไหน โล้นเดินทางไปขอนแก่น โล้นพรุ่งนี้ขึ้นศาลขอนแก่นเหรอ โล้น เดินทางไปขอนแก่นป่ะ เดินทางไปไหน พรุ่งนี้ขึ้นศาลขอนแก่นเหรอว่าไง เส้นทางที่โล้นเดินทางก็คือขึ้นเขาภูพาน นะลงสมเด็จ มุ่งหน้าเข้ายางตลาดมุ่งหน้าเข้ากาฬสินธุ์มุ่งหน้าเข้ายางตลาด มุ่งหน้าขอนแก่น ลงจากเขามาได้นี่โอ้โหอ่ะ ตอนนี้ถึงสมเด็จ <coughs> ลงจากเขามาได้นะทีครับขึ้นไลฟ์เลยช่วงนี้หิวแสง ช่วงนี้หิวแสง ร้อน โยนพยายามพูดปูปั่นให้กูออกมาแฉชอรี่เฮียง เหรอ กูไม่ไปทำเกมมึงหรอก เข้าใจปะเออกูฉลาดพอกูไม่ได้โง่เหมือนมึง ฮะวันนี้ต้องขึ้นไลฟ์ด่วนครับต้องทำเงินต้องทำเงินครับไอ้สี่ครับต้องทำเงินครับตรงนี้ต้องขึ้นไลฟ์ด่วน เพราะว่าต้องทำเงินไงครับ คือคนอย่างมันไม่มีสัจจะในหมู่โจรเห็นไหมครับนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับนิทานนะนิทานเรื่องสมมตินะเรื่องสมมติ เห็นไหมครับ สัจจะในหมู่โจรมันกลับมาอีกแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โธ่ สันดานหมาจริงๆตอนนี้คือมัน เอฟ ซี ครับคือไอ้โล้นเนี่ย กำลังเดินทางไปรับไปศาลนะที่ขอนแก่นนะ ผมเดาอันนี้ผมเดานะผมเดาคาดว่านะคาดว่า นั่นก็เป็นคดีที่ พี่นกนะครับ พี่นุนุกรนะครับนะฟ้องนะครับ ไปกล่าวหาเขานะครับนะ อืม ไปกล่าวหาเขา นะครับน่าจะโดนฟ้อง โดนฟ้องไม่ใช่น่าโดนฟ้อง แล้วก็คาดว่าน่าจะเดินทางไปศาลนะครับนะ คือบอกว่า มึงจะพูดถึงเรื่องอะไรชอรี่เงียมันเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆแล้วเรื่องเก่าๆกูเบื่อแล้ว มึงเอาเรื่องใหม่ๆออกมาตอบโต้เลยว่ามึงผิดตรงไหนมึงเป็นพ่อกูเหรอมาสั่งกูเนี่ยฮะไอ้โหลน หายเกิบ มึงเป็นพ่อกูเหรอ ตอบสิ มึงเป็นพ่อกูเหรอ แม่ ได้ทีขี่แพะไล่นะโอ้โห นะเห็นกูกับหนูผีออกมา นั่นกันนี่มึงได้ทีขี่แพะไล่เลยนะ ใช่ปะ หนูว่ายังไงโรถ หืม โรถบอกว่าไม่มีประโยชน์ครับ นะไม่มีประโยชน์ครับไปฟังกันก็ คงจะฟังกันไม่เท่าไหร่ไม่มีประโยชน์ครับ แล้วคนที่ดูมึงมีประโยชน์ไหมเนี่ยมึงให้ความรู้อะไรกับสังคมไหมเนี่ย ลำพังตัวเองยังไม่ก็มีคดีฟาร์มเต็มไปหมดเลย ใช่ปะคดีฟาร์มเต็มหมดเลยลำพังตัวมึงเองเนี่ย แล้วมึงพูดเนี่ยมีประโยชน์ไหมเนี่ย ฮะ มีประโยชน์ไหมครับ มีประโยชน์ไหมครับให้บ้าหม้อ ผมมองดูแล้วนะครับทุกท่านผมมองดูแล้วว่ามันไม่เข้าท่า นะเพราะผมจะเข้าหม้ออย่างเดียวครับ เวลาคนอื่นพูดไม่ถูกใจมึงนะ ออกแนวข่มขู่อีกละ กูไม่ใช่มึงหรอก เข้าใจปะเออ โลนะครับบอกว่าผมข่มขู่ด้วยวาทกรรม <coughs> กูข่มขู่อะไรโลน กูไม่ให้คนเนรคุณอย่างมึงนะมึงเป็นคนเนรคุณนะโลน ฮะ มึงนี่คือตัวเนรคุณเลยนะโลน มึงออกมาพูดอย่างเงี้ยมึงไม่กลัวดำพอใจเหรอ กูถามหน่อยดิ ฮะ <laughs> ผมดูมันก็ตลกนะ มันทำหน้านะผมดูมันก็ตลกดีกว่านี้สินะนะ เดี๋ยวจระเข้เอาไปลงอีกครับนะ <coughs> เดี๋ยวจระเข้เอาไปลงอีกสี่นะครับนะ ร้อน กูไม่ใช่คนเนรคุณเหมือนมึงนะที่ออกมาต้องด่าเขาไม่ใช่นะ มึงกับกูมันคนระดับกันนะโล้น นะครับมึงก็หมูเหมือนกันเข้าใจปะ มึงพูดอะไรมึงดูสภาพหนังหน้ามึงด้วย นะครับ มึงไม่ร้อยสิบโลเหรอให้หมูโล้น ใช่ปะ เออมึงไม่ร้อยสิบโลเหรอหมูโล้นมึงจะพูดอะไรมึงดูสภาพสังขารดูมึงด้วย กูนี่ดูผอมกว่ามึงอีกนะ นะครับ จริงไหมโล้น กูนี่ดูผอมกว่ามึงดูมึงสิดูหัวมึงดิดูกามมึงดิ นะครับดูกามดูดู ไอ้เหี้ยมึงว่ากูเป็นหมูเนี่ยมึงเคยมองกระจกตัวเองป่ะ ฮะ ไอ้หมูหัวโล้น ฉายาใหม่มัน ฮะ หมูหัวโล้นฟังพี่นะไอ้หมูหัวโล้นฟังพี่นะ กูไม่ออกมาตามเกมมึงหรอก เข้าใจป่ะเออกูจะอะไรมันก็เป็นเรื่องของกูกูจะโดนในเรื่องของกู นะครับกูไม่ไปตามเกมมึงหรอกกูก็อยู่กับกูอย่างนี้แหละ นะกูอยากให้มึงรู้ไว้ว่าคนอย่างกูอ่ะ ไม่ได้เราคุณเหมือนพวกมึง เข้าใจป่ะ เออ นะคนอย่างกูเนี่ยไม่ได้ละคุณเหมือนที่พวกมึงทำกันหรอกกูจะบอกไว้ให้ นะนี่กูกำลังทำทำกูกำลังจะพิสูจน์ให้พวกมึงเห็นไงว่า ไม่จำเป็นที่ออกมาต้องไปด่าเขาจริงป่ะ เอฟ ซี ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นเลย นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือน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 พวกมันอะ แต่ตัวตัวออกมาด่าเขาแฉเขาทั้งที่ไม่เป็นไม่เป็นความจริงเลย จริงป่ะ เนี่ยดูตัวอย่างไว้น้อง อีกไม่นานหรอกมึงไปอยู่กับใครอ่ะมึงไปอยู่นักการเมืองนักการเมืองคนไหนอ่ะ ใช่ปะมึงไปอยู่นักการเมืองคนไหนอ่ะ เดี๋ยวมึงก็แฉเขา เดี๋ยวมึงก็แบล็กเมย์เขาเชื่อดิ เอฟ ซี เดี๋ยวมันก็แบล็กเมย์หัวหน้าพรรค เดินทางไปขอนแก่นพรุ่งนี้ขึ้นศาลก็ขอให้ รับสารภาพซะ อย่าไปสู้เลยโล้น นะหมูหัวโล้น นะฝากถึงหมูหัวโล้นนะ อย่าไปสู้เลยไปรับสารภาพซะถ้าไปจริงๆนะอันนี้ผมเดานะผมเดาว่ามันน่าจะไปอันนี้ผมเดาคาดว่ามันน่าจะไปศาลขอนแก่นในคดีที่พี่นกพี่นุกเนี่ยฟ้องมันในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับไปกล่าวหาไปเอ่ยชื่อจริงเขาด้วย รับสารภาพ กราบตีนเขา ทำขันห้ารับสารภาพกราบตีนเขา เขาถึงจะให้อภัย เล่นอะไรไม่เล่นเล่นไม่เจอต่อครับมึงรู้ไหมว่าพี่เขาเป็นใคร นักธุรกิจใหญ่นะครับอยู่ขอนแก่น เท่าที่ผมได้ข้อมูลมาแบบนี้ ฟังนะพรุ่งนี้ทำขันขอขมากราบตีนเขา พี่ถอนฟ้องให้ผมจะครับผมเป็น ทนายฟาร์มผมก็โดนร้องมายัดทนายฟาร์มผมพูดอะไรผิดพลาดไป ผมต้องขอโทษพี่ด้วยนะครับเพราะว่า ผมไม่มีเจตนานะครับ แล้วกราบตีนเลย นะ วันทาพิวาทเลยกราบตีนเลย กราบเท้าเลย <laughs> ทุกวันนี้ไม่กล้ากับเจ๊วีแล้วครับ ไม่กล้าไม่กล้ากับอาจารย์เอ็มอาจารย์อีแล้วครับไม่กล้าแล้วครับไม่กล้าพูดถึงเลย ไม่กล้าไปนู่นเลย นะครับ นะก็ เอฟ ซี ก็ดูเอานะครับมันกล้าไหมล่ะแต่ละคนแต่ละคนน่ะ ไม่กล้า ฟังนะอันนี้ฝากไว้คิดพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะ เจอปุ๊บเนี่ย ทำขันคอห้าคานต่ำคุกเข่าเข้าไปหาเลย ผมต้องขอผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตผมขอโทษนะครับที่หลังผมจะไม่ทำอีกแล้วนะครับนะช่วยถอนคดีความให้ผมหน่อย ก็จะเป็นคล้ายๆที่อุดรอ่ะ ที่ทนายคนหนึ่งฟ้องมันอ่ะคล้ายๆกัน นะครับคล้ายๆกัน นะโอเคครับพี่ครับนะ ฝากถึงมึงด้วยนะไอ้หมูไอ้หมูหัวโล้น โอเคครับ